เรื่องแมวน้อยกับปลาตัวแสบ ณ บ้านหลังหนึ่งมีแมวน้อยสีขาวน่ารักตัวหนึ่งชื่อว่า ปุยฝ้าย ปุยฝ้ายเป็นแมวที่อยากรู้อยากเห็นและซุกซนมาก วันหนึ่งขณะที่มันเดินผ่านห้องนั่งเล่นดวงตาของมันก็เหลือบไปเห็นปลาน้อยสีส้มว่ายน้ำอย่างสบายใจอยู่ในตู้ปลา ฮึ่มน่าสนุกนะ ปุยฝ้ายคิดในใจ มันจ้องมองปลาน้อยด้วยความสนใจพลางนึกภาพในหัวว่าถ้าได้เล่นกับปลาตัวนี้คงสนุกไม่น้อย ปุยฝ้ายปีนขึ้นไปบนโต๊ะอย่างเงียบๆ มันไม่อยากให้ปลาน้อยตกใจ มันค่อยๆยื่นอุ้งเท้าเข้าไปในตู้ปลาหวังจะจับปลาน้อยออกมาเล่น แต่ทันใดนั้นปลาน้อยกลับกระโดดพุ่งตัวออกจากตู้ปลา ปลาน้อยกระเด็นออกมาบนพื้นห้อง ปุยฝ้ายตกใจรีบกระโดดลงจากโต๊ะไล่ตามปลาน้อยที่กำลังกลิ้งหนีไปทั่วห้อง ปลาน้อยตัวเล็กๆกลิ้งไปอย่างรวดเร็วทำให้ปุยฝ้ายไล่จับอย่างยากลำบาก มันวิ่งชนแจกันและของในบ้านจนล้มระเนระนาด บ้านที่เคยเรียบร้อยกลายเป็นสนามรบขนาดย่อม ในที่สุดปลาน้อยก็กลิ้งไปติดอยู่ในมุมมืด ปุยฝ้ายย่องเข้ามาใกล้ๆด้วยความมั่นใจว่าคราวนี้จะจับปลาน้อยได้แน่ มันหยุดชั่วครู่เพื่อเตรียมพุ่งตัว แต่ทันทีที่ปุยฝ้ายพุ่งเข้าไปปลาน้อยกลับเด้งตัวขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้ปลาน้อยกระเด็นกลับเข้าตู้ปลาอย่างน่ามหัศจรรย์ ปุยฝ้ายมองตามปลาน้อยด้วยความงุนงง มันหอบเหนื่อยและยอมแพ้ในที่สุด มันนั่งลงข้างตู้ปลาอย่างหมดแรง ปลาน้อยว่ายน้ำอย่างสบายใจในตู้ปลาอีกครั้ง ดูเหมือนจะยิ้มเยาะปุยฝ้ายที่นั่งหอบอยู่ข้างๆด้วยท่าทีขี้เล่น